เงาตาคือแดง <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ไฟสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เช็คเช็ค เสียหู สวัสดีสองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยเก้าสิบหกคนนะคะ สวัสดีแม่อู้ค่ะฮ้อนบ่ลูกแต่อากาศพอดีค่ะแม่มัน บ่ฮ้อนแล้วก็บ่หนาวแต่ว่าฝนรินค่ะ สวัสดีสามร้อยแปดสิบเจ็ดคนค่ะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีพี่กุ๊กไก่ค่ะ โอ้ย เสียงอันนี้ไหมค่ะ โอ้ย เงียบแล้ว เฮียยัน เราเช็ค สวัสดีแม่ปุ้มค่ะ สวัสดีพี่ต้าค่ะ สวัสดีแม่บุ๋มค่ะ หายปวดฟันยัง โอ๊ยปวดก็เก่าค่ะมื้อนี้ มัน เพิ่งดึงมาค่ะแล้วบัดนี้มัน เพิ่นใส่อันอิหยังบุเพิ่นอ้อมคักกว่าเก่า สวัสดีค่ะ ป้านแม่ว่าหันนี่ดังซื่อซื่ออยู่ สวัสดีพี่พีค่ะ
Check check one two one check two.
ป้าดเหยียบหูแล้วค่ะพี่น้อง
Hey hey two hey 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 one two hey hey two
เหยียบหูแล้วว่าหันนี่ดัง ดังซื่อ
two one take two
กินอะไรยังพี่
two one take two hey hey
บ่มีฟิล เตอร์แม่ไอ้มันบ่ได้เชื่อมกับอัน
hey hey Check one two one
อันนี้แฟนเพจค่ะ
Test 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 one two one
แม่ สวัสดีค่ะ แม่
ยังยังเดี๋ยวแป๊บนึง check one two one take
สวัสดี ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ชัดเจนไหมครับผม
สายตาพี่ชอบมอง
วันนี้พี่ใหม่มาเอง
อาจจะร้องเพลงนี้บ่
รับรองว่า
Two one take รับรองว่า two one take
โอ้ย หนัว
hey
จักอีหยังดอกตะเก่าโมกเศร้า
two one take test one two hey
ค่ะ แข็งแรงดีแล้วค่ะ
two one two hey
โอ้ย เสียง
มันจุนถือกันในนี่ชัดเจน
แข็งแรงดีแล้วค่ะ แต่ว่าหัก
โอ้วันหลังก็จูนมอนิเตอร์ด้วยนะนี่
แข็งแรงดีแล้วค่ะ
โอ้
แต่ว่า
แก้วเลยครับผมโอ้
เสียงกับบ่ทันได้
ย
ขอบคุณบอสนุกบอสนุกนะครับสำหรับกาแฟนะครับเอามากินคนเดียว
ขึ้นมาปานใด ท้องฟ้า วันนี้ฝนรินค่ะ
เดี๋ยว
วันนี้ฝนริน
Test test one two one two เฮ้ยสบายดีบ่
เว้ยมันสบายดีตัว
Check one two
เอ็มฟรายค่ะ
ร้าย
สวัสดีเก้าร้อยสามสิบหกคนค่ะ
เอาเสียงมอนิเตอร์ขึ้นนะครับ
เดี๋ยวมีอะไรจะมาถาม คนแอบหนีเที่ยวมีอะไรจะมาถาม
เอายังไงขึ้นเอามอนิเตอร์ขึ้นนะครับ
ต่อให้ไลฟ์สดมามีเห็นมันมีก็จะถาม
เอามอนิเตอร์กันนะครับ
เฮ้เฮ้
ไปดูไปดูหนังเฉยๆค่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้ one two
ไปดูหนังด้วยกัน
ได้เหรอ
สวัสดีแม่ดอนน่าค่ะ
เอามอนิเตอร์ขึ้นนะครับเย้ two two one two two
ละ ลากินข้าวต้มเหรอคะ
เฮ้เฮ้เราจะเปิด ใส่ฟืนแรงๆขึ้น ทดสอบทดสอบเท
อ้ายสวัสดีค่ะ
ทดสอบ ทดสอบเจ one ไม่
ขอบคุณดาวจากพ่ออุดมนะคะ
สวัสดีครับ
พ่ออุดม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดียายไฝครับผม
หายดีแล้วค่ะ
เท one two เฮ้ยมาเก็บไว้เด้อ
ยังไงสิ
เฮ้เฮ้ เฮ้ทดสอบทดสอบทดสอบเฮ้ one two
ค่ะ หายดีแล้วค่ะแต่ว่า
Two one two two
ว่าไงว่าไง เสียงใส่เสียง
เอ้โอ้จัด
ลงอีกสองโลค่ะเหลือสี่สิบสี่
เสียงไปล่ะ
ดีก็ต่อไป
เสียงไปไอ้เสียง
สวัสดีพี่การค่ะขอบ
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีเอฟ
ขอบคุณดาวจากพี่อุ้มนะคะ
ซี หมอลำเสียงวิหค
สวัสดีหนึ่งพันคนค่ะ
นกพงศกร
One two two
ว่าไงว่าไง เสียงใส่เสียง
เอ้โอ้จัด
ลงอีกสองโลค่ะเหลือสี่สิบสี่
เสียงไปล่ะ
ดีก็ต่อไป
เสียงไปไอ้เสียง
สวัสดีพี่การค่ะขอบ
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีเอฟ
ขอบคุณดาวจากพี่อุ้มนะคะ
ซี หมอลำเสียงวิหค
สวัสดีหนึ่งพันคนค่ะ
นกพงศกร
ก่อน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  โอ้ แก้ว
สวัสดีหนึ่งพันคนค่ะ
ไม่เสียแรงนะครับที่ร่ำเรียนมา
สวัสดีค่ะ
ยี่สิบปีเต็มๆ
ขอบคุณพี่
แต่มันถือพวกทีใช่ไหมมาหอนเลย
น้ำปรุงนะคะห้า
Two one two two one two
ขอบคุณพี่นกยลดานะคะ
ลองเทสมั้งครับกัน
ไปรอในกลุ่มแล้วเจอกันค่ะ
ไม่เป็นจังไดครับผมมัน
ไอเอามันไอนูเทนนะคะ สวัสดีค่ะเช็ค
โอ้เสียงดีจังเลยค่ะ
ผมอ่ะอืม
กระลังต่างแต่ง
ชอบพรศักดิ์สองแสง อืม กำลังตองแต่งชอบพี่เอกวีรศักดิ์
น้องยูกิ น้องยูกิไม่เสียงดีกว่าเก่าไหมครับผม
โอ้เสียงดีอยู่แล้วค่ะอาจารย์
ผม
ครับ
ผมน่ะอึ้ง
ขอบคุณขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณทุกแรงศรัทธา
ผมน่ะอืม สวัสดีพี่แบงค์นนทชัยนะคะ
พี่แบงค์หรือพี่ลิงลูก
เอ่อพี่แบงค์ลาโลกค่ะ
แบงค์ลาโลก
แล้วแก่งคนดีดีสวัสดีหนึ่งพันหนึ่งร้อยคน
ไปดูหนังสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ค่ะ
พี่พี่พี่มาก
ป๊อปคอร์นหมดไหมคะ
กินไม่หมดค่ะหนูกินไม่หมด
ห่อมาบ้านไหมคะ
ไม่ค่ะเถียง
ผมนะอืม วันอุ้ยไอ้ไอ้มันก็เสียงดีแท้
เสียงดังนี่ดีดีดีค่ะ
วัน มันก็เสียงดีแท้ฮัลโหล two
พี่เจพี่เจ พี่เจเช็คหน่อย
ฮัลโหลฮัลโหล
พี่เจพูดหน่อย
เออเอา
พี่แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับป๊าบเสียงแบบ
สวัสดีพี่นุ้งนิ้งค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่นะครับเวที
ว้าว ค่ะ
การไลฟ์ สด stream live การแสดงของหมอลำเสียงวิหคนะครับ ตอนนี้ศิลปินทุกท่านนะครับ รวมตัวกันได้แล้วนะครับ
ค่ะ
หัวหน้าเรามาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ
หนูหนูมาแล้วค่ะ
ป๊าบมาดังดีแถว
สวัสดีหนึ่งพันหนึ่งสองร้อยคนนะคะฝากแชร์หน่อยนะคะ
หยองผมแหน่หยองผมแหน่ครับ
คนนะคะ
คิดถึงจังเลยอ่ะ
บ้านเมเซเว่นโทรมาหนูบ่ได้รับซ้ำ
เรียกกับป๋า คิดถึงจังเลยอ่ะ
แม่เซเว่นโทรมาหลับบ่ได้รับ
เฮ็ดจะได้บัตร สวัสดีครับ เอ้า อะไรนี่
ตนผู้รักคนค่ะอยู่ในอุดรแต่ว่า
สวัสดีพี่เจน่าค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านผีสิงของเรานะครับ
นี่นี่
วันนี้เรามีสัตว์ประหลาดมาโชว์นะฮะ
<laughs>
ท่านไหนที่อยากชมสัตว์ประหลาดนะฮะ
กินหลายจะมาอ้วน กินหลายจนพุ่งออกครับ
อันนี้เป็นเสื้อแบบที่พี่ลิซ่าใส่ลงสนามบินค่ะ
ไล่เยอะครับไล่ยอดวายานบางคนว่าตายแล้ว
ค่ะ
คนโสดอยู่ไหนขอเสียงหน่อยเร็ว
เอ้า
ยินดีต้อนรับสำหรับผู้ที่หายป่วยจาก
สวัสดีหนึ่ง
โรคยอดฮิตด้วยนะฮะ
ค่ะ สวัสดีหนึ่งพันสามร้อยคนค่ะ
ใครที่ยังไม่เป็นก็เตรียมตัวนะฮะ
สวัสดีแม่นอมค่ะ สวัสดีพี่บน สวัสดีแม่การค่ะ สวัสดีแม่อ้อยค่ะ
สำหรับผมก็ผ่านมาแล้วนะฮะ
แม่อ้อยออสเตรเลีย วันนี้ใส่รองเท้ามา
กับความทรมานนะครับ
ใส่รองเท้ามามีมาแล้วนะคะ
แต่เราก็ผ่านกันทุกคนได้นะฮะ
ขอบคุณมากๆค่ะ รองเท้าเอ็นวาย
รายต่อไปก็คงจะเป็นวีรศักดิ์กับแม่ ไฝนะฮะ
พี่กอฟ พี่กอฟ สวัสดีค่ะ หนู หนูไม่ได้ตอบเลย หนูไม่ได้ตอบเลยพี่กอฟ
เอาก็สวยเป็นใสหน้าใสๆพองๆขึ้นเลี้ยงได้
ก็ทาครีมโดนค่ะ พี่กอฟค่ะ
มีพี่คนนึงฝากกระเป๋าสานมาให้หนู
อุ้ยขอบคุณค่ะ
หนูจะเอาสีไหน สีม่วง สีเขียว สีแดง สีชมพู
สีชมพูค่ะ
โอเค
ขอบคุณ
จะรักกัน
พี่พี่
ค่ะ
ได้
ที่ใช้เฟซอ่าหนิงหนิง สวัสดีครับ
สวัสดีแม่โยมค่ะสวัสดีแม่ต้อย
ใส่บอลหนาแดง
สวัสดีพี่ปุ๊กกี้ค่ะ สวัสดีแม่จี้ค่ะ จะถึงอุดรแล้วลูกสาวมาจริงไหมคะแม่
อุ๊ย พอยกโทรศัพท์กันหมดเราก็ยกให้
แม่มาจริงไหม
ได้เพียงสายตา อายใส่ไอ้นั่งบอกกา อยากถึงดาวว่าบักกูน้อย มันก็มา จอบจอบจอบลอยจองใจใจ ทั้งที่ ลงมาแม่ตา แต่เหตุใจแค่เพียงแอบเธอ
เอาใส่ว่าไรบอกค่ะ ใส่ว่าไรบอกอันนี้
อยากเป็นแฟนน้องลา
สวัสดีแม่ตอดค่ะ เอ๊บเอ๊บ
แต่หน้าตา บ่